เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานมากเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือเราจะมาอัปเดตเป็นตัวปืน skin EVO หรือว่าจะเป็นปืนอัปเกรดตัวถัดไปนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเต็มคลังนะครับตอนนี้ก็จะมีตัว ล่าสุดเลยก็คือจะเป็นตัว UMP อัปเกรดนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นตัวล่าสุดแล้วแต่ก็จะมีหลังจากนี้ก็คืออาจจะมีตัว FAMAS เนี่ยครับก็คือจะเป็น FAMAS คาบุกิที่ผมได้นำเสนอไปโหนานแล้วนะแต่ว่ายังไม่เข้าเลยคือตัว UMP เนี่ยชิงเข้ามาก่อนเพราะว่ามันเป็นกิจกรรม Booyah นะครับผมคิดว่าก็ตัวต่อไปก็คงจะเป็นตัว FAMAS ก่อนแล้วก็จะเป็นตัว M4A1 ที่ผมกำลังจะเอามาให้ดูตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าถามว่าตัว M4A1 เนี่ยมันจะเป็นธีมเกี่ยวกับอะไรก็จะเป็นเกี่ยวกับ Dragon อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็น M4A1 Green Flame Drago เอ้ยมัน Green Flame หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะอาจจะเป็น Flame Drago หรือว่าอะไรไงผมไม่มั่นใจแต่ว่าก็คือจะเกี่ยวกับมังกรอีกแล้วนะครับจะเป็นมังกรซีรีส์ที่ 3 หรือเปล่านะก็ตัวแรกก็คือจะเป็นตัว Blue Flame Green Flame แล้วอาจจะเป็น Red Flame หรือเปล่านะครับหรือว่า Fire Flame Drago ไม่รู้นะแต่ว่าจะเป็นตัวสีแดงนะครับซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าก็มีหลุดมาแล้วเนี่ยว่าเท่มากๆแล้วก็มีไอเทมใหม่เยอะเลยนะครับก็คือจะเป็นกระเป๋าบ้างแล้วก็จะเป็นตัวกล่องศพบ้างนะครับเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงจะเป็นไฟยังไงแล้วก็จะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็มาดูกิจกรรมที่อัปเดตในช่วงนี้ดีกว่านะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัปเดตกิจกรรมกันเลยเนาะก็อย่างแรกนะครับตอนนี้รู้หรือยังว่าเขาเปิด pre-order แล้วนะครับสำหรับตัว ซิกเกอร์สูงเอเลี่ยนที่ผมเคยทำคลิปรีวิวล่วงหน้าไปในหลายวันแล้วเนาะคุณผู้ชมครับใครได้ดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีสกินสูงนี้ถัดไปนะส่วนของเดือนถัดไปอีกผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วด้วยนะครับก็ไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลย อันนี้คือเราสามารถมาจอง pre-order เพื่อรับเป็นของรางวัลสุดพิเศษนะครับที่เป็นของที่ไม่นำกลับมาขายแล้วนั่นคือจะเป็นตัว Airboard ตัวนี้นะครับบอร์ด Robotic Ship นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี้ก็ข้างหลังจะเป็นไฟไอพ่นนะครับซึ่งเท่มากๆนะครับก็สามารถมาซื้อล่วงหน้าได้ในราคา 1,000 diamond นะครับคุณผู้ชมครับหรือว่าเราซื้อปกติก็ได้แต่ว่าถ้าซื้อแบบนี้คือเราจะได้ตัว Airboard ไปด้วยไงคุณผู้ชมครับแต่ว่าสามารถมาซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 31 เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับก็ของ rare ก็อย่าลืมมีติด ID ไว้นะครับ และต่อไปนะครับกิจกรรมสายฟรีนะครับไหนน่าจะเป็นกิจกรรมเขาดาวรับฟรีนั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถ login แล้วก็รับของฟรีได้เลยนะครับนี่New Age เขาดาวข้ามปีใหม่ก็รับไอเทมฟรีๆจุกๆกันไปเลยนะครับในหน้านี้นี่ก็คือจะเป็นหน้ากิจกรรมสรุปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม นี่คือสามารถมาเล่นของฟรีต้อนรับปีใหม่ฟรีไอเทมเยอะแยะมากมายเลยนี่สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมกันได้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ อันสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้ามาดู map ใหม่อะไรได้นะครับในกิจกรรมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่นะเราสามารถดู map ล่วงหน้าที่แบบผมบอกว่าจะเป็น map New Age นะครับที่เป็นเทือกเขาแอลนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็น map ใหม่นะครับซึ่งโอ้โหไม่มีแบบซ้ำจำเจนะไม่มีแบบบ้านแอลบ้านอะไรที่แบบซ้ำๆเนี่ยจะไม่มีใน map นี้นะครับซึ่งน่าตื่นเต้นมากๆหลายๆคนก็เฝ้าจับตารอคอยไว้เลยนะครับสามารถเข้ามาดูในตัว แผนที่ได้นะรู้สึกว่าจะกดตรงนี้แต่ว่าในคอมมันน่าจะเข้าไม่ได้นะครับลองเข้าไปดูไปสำรวจดูจะเป็นเหมือน VR ปะเป็น VR สามารถมองเห็นได้เลยนะครับคุณครับสามารถไปเข้าไปดูได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะพาไปดูเป็นตัวปืนอัปเกรด Flame Drago หรือว่าจะเป็นตัว Dragon ตัวที่ 3 แล้วนะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงจะเท่ขนาดไหนเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับไปกันนี่เลยนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัว skin ของมันนั่นเองนะครับตัว Dragon นั่นเองนะครับเห็นไหมก็จะเป็นตัวเหมือนแบบเกล็ดนะครับเลเวลแรกก็คือจะเป็นเหมือนเกล็ดมังกรตัวสีแดงนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าจะเป็นของ M4A1 แน่นอนนะครับไม่พลาดแน่นอนเลยเป็น M4A1 แน่ๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้คืออาจจะเป็นเลเวล1นะครับอ่ะอันต่อไปก็จะเป็นตัวเลเวล3นะครับก็จะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นตัวมังกรขึ้นมาหน่อยนะครับเริ่มมีปากมีอะไรเริ่มงอกแล้วคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็แต่ว่ารูปลักษณ์เลเวล2เลเวล3เนี่ยมันก็ดูแปลกๆหน่อยนะครับยังไม่ค่อยแบบ คุ้นชินเท่าไหร่เนี่ยครับแต่ว่าเดี๋ยวดูเลเวล max ดีกว่าหรือว่าประมาณเลเวล6แล้วก็เลเวล7นะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวมังกรเต็มรูปแบบเลยนะครับอันนี้คือจะเป็นเลเวล6แล้วก็เลเวล7นะครับเพราะว่าตัวเลเวล7เนี่ยก็คือเพิ่มเติมคือจะเป็นตัวเอฟเฟกต์เพิ่มมาเฉยๆแต่ว่าตัวโมเดลเนี่ยจะเป็นโมเดลเดียวกันนะครับกับเลเวล6เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นตัวมังกรสีแดงนะครับหน้าตาก็คล้ายๆตัว AK นะคุณผู้ชมครับ ว่าก็คล้ายๆตัว AK มาหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับนี่ ด้ามจับผมว่ามันดูสั้นๆแปลกๆนะตัวนี้มันแบบดูสั้นๆเนาะดูตลกๆนะแต่ว่าก็สวยดีนะผมว่าก็ออกแบบมาโหโคตรเท่นะครับก็รอติดตามนะครับซีรีส์ดาโก้เนี่ย <laughs> มาเรื่อยๆนะสำหรับ Dragon เดี๋ยวอาจจะมีแบบ Dragon คลองทุกปืนหรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะเป็น SVD โครซ่าดาโก้อะไรดาโก้โหจะมาเต็มไปหมดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปแต่ว่าตัว skin อัปเกรดตัวต่อไปที่กำลังจะเข้ามาใน patch หน้าก็คือจะเป็นของตัวฟาร์มัสคาบุกินั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราเห็นตัวโมเดลไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าว่ามันเป็นแนวทางไหนทิศทางมันจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยเราไปดูกันดีกว่านี่คุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวไฟนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นมังกรไฟนี่ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้คือจะเป็นเอฟเฟกต์เป็นไฟเฉยๆนะครับนี่คือมันแยกกันเพราะว่า มันยังไม่มีตัวโมเดลหลุดออกมาในตอนนั้นแล้วครับแต่ว่าเราก็เห็นคร่าวๆว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนไฟนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็เหมือนมีหนวดอยู่ข้างบนด้วยไหม <laughs> เป็นหนวดเล็กๆนะครับตรงข้างหน้านะครับคุณผู้ชมครับนี่ตัว T31HQ นะครับ M4A1 Flame Drago นะครับคุณผู้ชมครับ Flame Dragon นี่แล้วก็แต่ละเลเวลคือจะมีไฟแตกต่างกันนะเลเวล7คือไฟเยอะสุดนะครับก็คล้ายๆกับตัว AK นะผมว่าก็ไม่ได้ค่อยต่างอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้เรายังไม่รู้นะว่าตัวค่า status เป็นยังไงผมคาดว่าก็น่าจะมีหลักๆ คือตัวอัตราในการยิงนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะเป็น เหมือนกับตัว AK เลยก็เป็นได้นะเพราะว่า stat ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันนะในปืนตัวอัปเกรดเนี่ยคุณผู้ชมครับส่วนท่าทางก็ยังไม่หลุดมาเหมือนกันนะทีนี้ก็อาจจะมีไอเทมเพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัวกล่องศพนะครับนี่ก็คือจะเป็นกล่องศพแต่ว่ามันไม่มีตัวโมเดลมาให้เห็นนะเห็นแค่รูปภาพรูปย่อนะครับก็จะเป็นลายมังกรนั่นแหละนี่กระเป๋าก็เช่นกันนะครับนี่เป็นกระเป๋านะว่าจะเป็นกระเป๋าตัว Legend นะที่มีเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะที่แบบกระพือปีกแล้วก็มีอะไรแปลกๆนะครับมีเอฟเฟกต์แปลกๆก็ต้องรอติดตามนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นตัว skin airbot ก็เช่นกันนะครับตัวนี้เลย อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันเลยนะบอกเลยว่าโหจับตารอคอยเลยนะครับสำหรับตัวM4A1 Flame Drago ตัวนี้นะไม่รู้ชื่ออะไรนะ Red Flame Drago หรือเปล่าเนี่ยวันนี้ต้องรอดูเลยจากที่คุณผู้ชมได้ดูโมเดลแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เป็นไฟไปแล้วนะครับคุณผู้ชมชอบหรือเปล่านะครับสำหรับเป็นซีรีส์ของมังกรตัวที่3นะคุณผู้ชมครับก็น่าสนใจดีนะผมว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทีนี้คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์กันได้นะว่าไม่ชอบเลยพี่มันไม่สวยอ่ะหน้าตาของมังกรมันดูแปลกๆอ่ะอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ผมก็จะเข้าไปรออ่านนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับเอาเป็นว่าแล้วคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า
Ain't no luck finding real love.